NIA ปั้นผู้ประกอบการโครงการพัฒนาวิสาหกิจเริ่มต้นเทคโนโลยีเชิงลึกด้าน 5G เผยความสำเร็จ 5 ผู้บริหารที่เข้าร่วมโครงการ ในยุคนี้สมัยนี้ค่ะ การดำเนินการขับเคลื่อนธุรกิจค่ะ ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์และแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้กับองค์กรธุรกิจได้เป็นอย่างดี โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ NIA ได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ค่ะ จึงมีส่วนช่วยในการส่งเสริมผู้ประกอบการค่ะ ให้นำเทคโนโลยีมาใช้ในธุรกิจ โดยได้ผนึกกำลังกับพันธมิตรค่ะ ในการเดินหน้าใช้เทคโนโลยี 5G ผ่านโครงการพัฒนาวิสาหกิจเริ่มต้นเทคโนโลยีเชิงลึกด้าน 5G ค่ะ Deep Tech in 5G Development Project ค่ะ โดยได้ผู้ประกอบการมาเข้าร่วมโครงการอบรมให้ความรู้ค่ะ โดยวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับ 5 ผู้ประกอบการค่ะ ที่ผ่านโครงการนี้ และมีความพร้อมในการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี ได้แก่คุณสกลกงแก้วค่ะ CEO บริษัท Active Intelligence ค่ะ คุณธีรเดชกุศลธรรมรัตน์ค่ะ ผู้บริหารบริษัท Verily Vision จำกัดค่ะ คุณสลายุทธสุภโชคภากรค่ะ Managing Director บริษัทวูชาร์ปจำกัดค่ะ ดรคุณานนท์กิติพุทธค่ะ ผู้บริหารบริษัทเลบุสจำกัดค่ะ และคุณอนวัฒน์โชคดีเป็นเลิศค่ะ ผู้บริหารจากบริษัทบลูวันกรุ๊ปค่ะ โดยทั้ง 5 ท่านค่ะ ได้เข้าร่วมโครงการค่ะ ซึ่งสามารถนำความรู้ไปต่อยอดได้จริง เราไปฟังความรู้สึกจากผู้ประกอบการทั้ง 5 คนพูดถึงการที่ได้เข้าไปร่วมกับโครงการนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ ก็ได้รับความรู้กลับไปเยอะมากเหมือนกันครับ แล้วก็ทำให้เราคิดว่าเราน่าจะมี solution ใหม่ๆนะครับ เพื่อตอบรับในอนาคตได้อีกเยอะเหมือนกันครับผมโอ้จริง ๆ แล้วเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วเทคโนโลยีที่เราคิดอยู่เนี่ยมันก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เราต้องการความเป็น real time นะครับ ซึ่งใน 5G เองเนี่ยได้ตอบโจทย์ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีแอปพลิเคชันอีกหลากหลายมากที่เราสามารถเอาไปทำได้ครับผมครับผมคิดว่าจะสามารถกระตุ้นให้เกิดแอปพลิเคชันใหม่ ๆ นะครับ การขยายในธุรกิจในรูปแบบต่างๆ ผมคิดว่ามีผลแน่นอนครับครับ ผมคิดว่าต่อไปเนี่ยครับเราสามารถจะใช้อุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นพวก IoT ที่เป็นมีความเป็น real time พวกนี้ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะตอบโจทย์เรื่องของอนาคตที่เป็น new normal ที่เข้ามาได้นะครับในภาวะโควิดที่เข้ามาเนี่ยผมคิดว่าตัวเนี้ยคือ future เลยครับ
สำหรับการอบรมของ 5G ของ NIA นะครับ กับหัวเว่ยทางผมก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างได้รับความรู้ค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของบริษัทของผมนะครับทำเกี่ยวกับ AI และ Deep Learning นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับเราก็จะนำเทคโนโลยี 5G เนี้ยมาใช้ในการ ต่อยอดบริษัทโดย เราจะประมวลผลบนคลาวด์แล้วก็การส่งข้อมูลไปประมวลผลที่ center เป็นต้นครับ
วันนี้ครับที่มาอบรมเนี่ยครับก็ต้องขอขอบคุณทาง NIA และก็ทางหัวเว่ยมากๆเลยนะครับก็ในส่วนตัวของการอบรมเนี่ยทางวิทยากรเองรวมถึงในส่วนตัวของเนื้อหานะครับแล้วก็ในเรื่องของ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับก็ถือว่าครบครันแล้วก็ทำให้คนเข้าร่วมงานนะครับได้ รับรู้เกี่ยวในเรื่องของระบบ 5G แล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่สามารถนำมาต่อยอดให้กับตัวของธุรกิจได้มากมายครับครับก็ในตัวของผมเองครับก็คืออยู่ภายใต้ตัวของบริษัทบิววันกรุ๊ปจำกัดนะครับก็บริษัทของทางผมเนี่ยจะทำในส่วนตัวของเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรม construction ผู้รับเหมาแล้วก็ในส่วนตัวของ real estate นะครับเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือในตัวของบริษัทผมเนี่ยครับก็มีฐานลูกค้าเนี่ยที่เพียบพร้อมอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับก็มากกว่า 400 หรือ 1,000 บริษัทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตัวของ 5G ตรงนี้ครับเราก็มองว่าอยากจะนำในส่วนของเทคโนโลยีตรงนี้เข้ามาพัฒนาในส่วนของอุตสาหกรรมทั้งสองอุตสาหกรรมนี้ครับให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับก็ยังไงก็ยังอยากฝากในส่วนตัวของบริษัทต่างๆนะครับที่เห็นในส่วนตัวของโอกาสตรงนี้นะครับก็สามารถเข้ามาจอยกันได้นะครับ
รู้สึกตื่นเต้นนะกับเทคโนโลยีพอดี 5G มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เข้ามาในประเทศเราอะ ซึ่ง เราก็รู้สึกขอบคุณด้วยที่หัวเว่ยกับ NIA ได้ให้โอกาสเรามารับรู้ข้อมูลใหม่ๆสำหรับเทคโนโลยีนี้ครับ ในมุมของผมเองนะในนามบริษัท Blue Shark คือเราทำเรื่อง Smart Factory แน่นอนเลยฮะใน Smart Factory ในเทคโนโลยีที่เจนถัดไปเนี่ยเราต้องใช้ 5G มาเป็นเครื่องมือแล้วก็เป็นตัวกลางตัวหนึ่งในการส่งข้อมูลให้กับโรงงาน ก็ เป็นโอกาสที่ดีให้ทำให้เราพอเราเรียนรู้เทคโนโลยีแล้วเราก็สามารถเอาไปต่อยอด พัฒนาให้ใช้งานให้เหมาะสมกับลูกค้าเราได้ครับ
ครับผมคิดว่าจริงๆแล้วอยากฝากไว้นะครับว่า ของการ training ในการอบรมของทาง NIA กับทางหัวเว่ยเนี่ยครับในเรื่องของตัว 5G เนี่ยเป็นประโยชน์มากในการที่พวกท่านสามารถที่จะคิด solution อะไรใหม่ๆนะครับเพื่อนำไปตอบโจทย์ในการดำเนินในธุรกิจในการขยายตลาดในภาวะ New Normal ครับผม